กิมง้วนลูกชิ้นปลานะฮะจอมทอง 16 เขาได้มิชลิน 4 ปีซ้อนเลยด้วยเมนูเย็นตาโฟที่เป็นแบบเส้นปลา มีหลายอย่างมาก มีชีส มีหม้อไฟ น่าทานมากครับ ร้านเย็นตาโฟร้านนี้ ผมว่านึกว่าเขาแต่งสีหรือเปล่า มันมองแบบจัดจ้านเลยขนาดนั้นอะไรเงี้ย แต่พอมาดูของจริง เฮ้ยไม่แล้วนะ 6-7 ปีผมก็ยังไม่เคยเจอร้านเย็นตาโฟที่แบบกินแล้วผม มีความรู้สึก ขนาดนี้เหมือนกันนะ สวัสดีคนดูทุกคนครับผมพีทอีแหลกฮะวันนี้มาจอมทอง 16 ครับพามากิมง้วนลูกชิ้นปลานะฮะจอมทอง 16 ร้านที่บอกว่าเขาได้มิชลิน 4 ปีซ้อนเลยด้วยเมนูเย็นตาโฟที่เป็นแบบเส้นปลา มีหลายอย่างมาก มีชีส มีหม้อไฟน่าทานมากครับร้านเย็นตาโฟร้านนี้เขาบอกว่ารสชาติเนี่ยถึงพริกถึงขิงเลยนะ 25 ปีพี่ขายมาตั้งแต่แรกคนเดียวทำเองสูตรของตัวเองพี่ไม่ปล่อยให้รุ่นอื่นบ้างเหรอพี่
อยากปล่อยค่ะแต่ว่าลูกๆก็ยังมีงานของเขาอยู่เขาเคยทำนะคะเคยเปิดสาขาสองตอนนั้นลูกสาวเพิ่งเรียนจบเปิดได้ประมาณปีกว่าแต่งงานก็ไม่มีใครช่วย
อ๋อไม่มีใครช่วยก็เลยหยุดไป
ใช่เพราะว่าพี่วิ่งคนเดียวไม่ไหว
ปกติเนี่ยคนสั่งอะไรพิเศษร้านนี้มาต้องกิน
ต้องกินคือต้มยำ
ต้มยำ
ใช่เพราะของเราได้รับรางวัลมิชลินคือเมนูต้มยำ
เมนูต้มยำนี่ได้รับรางวัลมิชลินนะจัดเมนูที่แบบคิดว่าเด็ดเอามาให้ผมหน่อย
ได้
รบกวนเดี๋ยวผมนั่งรอข้างในนะครับไปครับเราไปนั่งรอกันอยากจะกินแล้วครับ
คนนะคะ ทานแล้วเฮงทานแล้วรวยทานแล้วปังนะคะแถมยังอร่อยด้วยค่ะทานแล้ววันนี้ถูกหวยแน่นอนค่ะ
โอ้โห อ๋อ ถูกหวยนะครับผม ขอบคุณนะครับ การเสิร์ฟหม้อไฟมีชงเช้งกันแบบนี้ด้วยเขาเรียกว่าเป็นกิมมิคของร้านนะเฮ้ยสุดยอดผมมาซื้อหวยหน่อยดิ เขาบอกกินแล้วถูกหวย
ข้างในมีเส้นปลาป่ะ
มีเส้นปลาแล้วก็มีเส้นบะหมี่กึ่ง
โอ้โห
แล้วพี่ก็ตักใส่ถ้วยนี่ไงเขา
ไม่ไหวแล้วครับผมน่ากินมากเลยนะฮะรู้สึกอะไรมันบีบตรงนี้ป่ะนิดๆแล้วน้ำลายผมยังไม่ได้กินแล้วมันนั่งแบบตรงมันแบบอย่างเงี้ย
เออเหมือนน้ำลายสอพี่กอเปียแก้ว อาจารย์บอสมีต้องเป็นยังไง
โอ้โหนี่มีหมึกกรอบครับโอ้โหแต่ข้างในมองน่ากินมากนะมีเส้นบะหมี่กึ่งดูครับมีโครงมีไข่ โอ้โห นี่อันนี้คืออะไรครับพี่
อันนี้คือมาม่าต้มยำไข่ข้นชีสข้นไฟ
โอ้โหไข่ข้นชีสมาเลยครับลองเลยครับหอมชีสมากนะถ้าใครอยู่ตรงนี้จะเห็นเลยว่าแบบหอมชีสมากๆเดี๋ยวแล้วก็มีลวกจิ้มครับ อันนี้ต้องกินนี้ก่อนมาเดี๋ยวชีสไม่ยืดเนาะ
เดี๋ยวจะไม่ยืดกินชีสก่อน
อุ้ยอันนี้น่ากินมากอ่ะมันมองแบบมันน่ากินทุกทั้งหมดเลยอ่ะ
เมนูมิชลินนะพี่
เป็นแบบมาตูมมาตูม อร่อยมากอ่ะขออนุญาตนะครับ
แต่ละเมนู
อันนี้คืออะไรนะ
เป็นปลาโฟ
อันนี้เป็นโฟธรรมดาเป็นเส้นปลา ผมขอกินต้มยำตัวนี้ออกก่อนนะครับชีส อร่อยมากเปรี้ยวหวานเค็ม
ของมันสุดขอบ
รสจัดพอดีครบรสมากแล้วกินได้โดยไม่ต้องปรุงเลยอร่อยครับ อร่อยมาก
เอาให้น้อยหรือพี่กินเร็วไง
ต้องซื้อไปฝากเจแล้ว
หมดแล้วอ่ะแป๊บเดียวเอง ยังตั้งกล้องหมุนไปหมุนมาหันมาหมดแล้ว
ของเขาใช้ของดีด้วยนะครับสดแล้วก็เขาบอกลูกชิ้นเขาไม่ใส่สารบอแหลกนะฮะดูลูกชิ้นปลาครับ
เอียงถ้วยเลยอ่ะ
อร่อยจริง
อร่อยจริง
อร่อย
สดน้ำหมดด้วย
มิชลิน4 ปีซ้อน
ผมว่าปีหน้าเขาก็ไม่พลาดหรอกเชื่อผม
เอียงถ้วยกันเลยทีเดียว
อยากให้คุณผู้ชมได้ยินเสียงขูดช้อนกับถ้วยอ่ะ
มันหมดนะหมดแบบ
ขูดแบบ
คือน้ำเขาอร่อยจริงๆอ่ะผมขอกินนี่ก่อนนะก่อนที่เส้นเขาจะอืดนะครับอันนี้เป็นโฟ
อันนี้ร้อนนะคะ
รู้ครับดูเส้นเลยครับขึ้นมา
จำน้ำ ได้แต่
ก็อร่อยอ่ะอร่อยอร่อยคือมันหอมเย็นตาโฟมากมีความแบบมีอมหวานปลายๆนิดนึงแล้วรสมันจะจัดๆนะครับกินเปรี้ยวๆหวานๆกลมกล่อมครับ อร่อยอร่อยอร่อย
นี่ก็ถึงบอกว่าแบบไม่รู้ตัวเนี่ยอร่อยแล้วแบบตามวิน
น่าอร่อยจริงอร่อยจริง เกี๊ยวปลาจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับที่เป็นลวกจิ้มนะครับ เป็นเพราะวัตถุดิบเขาดีด้วยครับมันเลยทำให้ร้านเขาอร่อย อย่างแบบลูกชิ้นปลาเขาก็อย่างเงี้ยเขาบอกไม่ใส่สารบอแหลก อันนี้เป็นเส้นปลาผสมกับเส้นบะหมี่กึ่งนะครับ รสชาติถูกจริตผมมากเลย
ชอบเลยนะ
ชอบ แต่ผมเป็นคนชอบกินเกี๊ยวปลากับน้ำจิ้มซีฟู้ดผมว่าอร่อยดีนะ นี่ครับ สิ่งที่ทำให้ร้านเขายิ่งอร่อยขึ้นไปอีกก็คือวัตถุดิบที่เขาใส่ข้างในเขาใช้ของดีนะครับอย่างลูกชิ้นปลาก็ไม่มีกลิ่นคาวแล้วก็สดนะครับ
เอาเลยลูกชิ้น
ลูกชิ้นกุ้งก็อร่อย
ปลาเป็นประกาย
ลูกชิ้นรักบี้ครับ วัตถุดิบดีผมบอก ความรู้สึกเลย ลูกชิ้นกุ้งก็อร่อย
อ๋อได้เป็นนึ่งเนี่ย ร้านนี้เขาเป็นนึ่งหมดนะ
อร่อยมาก
ขอเรือลำหนึ่ง
เขามีขอเรือลำด้วยเหรอ
อ๋อแสดงว่าลวกจิ้มเขาเรียกขอเป็นเรือเป็นเรือ
อ๋อหมายถึงอย่างเงี้ย
ใช่
เรียกว่าเรือหนึ่งลำ
เรือหนึ่งลำ เนี่ยเรือหนึ่งลำ
วัตถุดิบเขาดีมากจนผมรู้สึกว่ากินแล้วมันฟินอร่อยครับร้านนี้ที่เด่นไม่ใช่แค่เครื่องปรุงเดียวนะเขาเด่นเรื่องวัตถุดิบด้วย ขณะที่ผมมาคนที่เคยมาแล้วเนี่ยการันตีได้ก็คือเป็นส่วนมากก็เป็นแบบ
ดารามากินกันเต็มเลย
ดาราเยอะมากครับ เยอะไปหมดเลยนะมีทั้งโบรกเกอร์ทั้งดารา แต่ว่าคงอร่อยจริง
ไม่ธรรมดา
เปิดมา25 ปีแล้วอะ
แต่ชอบตรงแบบเขาเป็นรุ่นแรกแล้วก็ทำมาถึงตอนเนี้ยไม่ได้สืบสานหรือแบบ
ปกติ25 ปีอะเราจะเจอคนขายต่อจากปู่จากพ่อ
แล้วพ่อแม่อะไรอย่างนี้
สงสัย25 ปีต้องเริ่มจากเขาพี่ๆเขาแบบกึ่งเป็นวัยรุ่นเลยอะ เริ่มมาถ่ายอาชีพนี้จนทุกวันนี้ก็แบบทำอยู่ อันนี้เป็นหมึกกรอบครับ จอมทองนี่ก็คือแถวแถวดาวคะนองนะครับเมื่อก่อนก็มาแถวนี้บ่อยนะเพราะว่า มันอยู่ไม่ไกลมหาชัยมาก
มาทำอะไร
กินเย็นตาโฟมั้ง
โอ้โห
เอาเข้าปากไม่ได้ดิเอาเข้าปากพองเลยดูแบบมีหมึกมีปลามีเส้นปลาแบบอันนี้เป็นแมงกะพรุนครับ
แยกน้ำได้อะไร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 
บะหมี่แห้งเส้นปลา
อะไรอ่ะ
ไม่ใส่ผัก บะหมี่เส้นน่ากินไงเลยเห็นแล้วแบบนึกถึงพี่
แมงกะพรุนแบบเต็มช้อนเลยอ่ะ 6-7 ปีผมก็ยังไม่เคยเจอร้านเย็นตาโฟที่แบบกินแล้วผม
อ๋อ
มีความรู้สึก ขนาดนี้เหมือนกันนะ ขอชิมน้ำซุปแบบรสใสๆของเขาก่อนได้ไหม บะหมี่เขาใช้เส้นดีนะ เล็กๆเหนียวเหนียวนุ่มๆ
ผสมเส้นปลากับเส้นบะหมี่มาอยู่ในชามเดียวกัน ใช่ป่ะ
เนี่ยลูกชิ้นรักบี้เขาจะผสมเหมือนแบบมีสาหร่ายข้างในไงเห็นไหมครับ
เนี่ยดูดิ
ขนาด 25 ปีนะพี่เขาจะต้องเหนื่อยอย่างนี้เองทุกชามนะครับเป็นเครื่องการันตีแล้วกันว่ามาร้านนี้ได้กินของที่แบบดีแน่นอนเร็วสุดหมดกี่โมงครับพี่
บ่ายสองค่ะ
โอ้ยบ่ายสอง
ประมาณ แต่เข้ามาในซอยเนี้ยพี่เขาบอกอาจจะลำบากหน่อยเพราะซอยมันเล็ก
ซอยเล็ก
มีที่จอดรถแต่เขามีที่จอดรถของเอกชน
แต่จริงถึงซอยเล็กแล้วคุณเข้ามามีที่จอดรถเอกชนอยู่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
แต่คุณจะคุ้มค่าการที่คุณมากินผมรับประกันเลยเพราะอร่อยครับ โอ้โหคนเยอะมาก นี่เขาแจกฟรีเลยอ่ะ คนเยอะมากนะ หมดแล้วอ่ะ อันนี้คือเย็นตาโฟธรรมดาใช่ไหมได้มิชลินมา4 ปีปีนี้ปีที่4นี่ไม่ธรรมดาแล้วเนาะขออนุญาตไม่ปรุงเลยนะครับวันนี้
ไรเดอร์เลข3
โอ้โห
อะไรอ่ะ
นะครับ
ใส่หมูยังเพิ่มหมูไปแล้วใช่ไหม
ผมว่าถ้าเป็นเย็นตาโฟปกติต้องปรุงนิดนึง
ไรเดอร์ 3 9 8อยู่ไหมจ๊ะ
ปรุงรสที่ตัวเองชอบอย่างเช่นใส่เปรี้ยวเพิ่มเผ็ดเพิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าอันนี้เขาจะทำมาแบบให้ได้ปรุงถ้าเป็นเย็นตาโฟปกตินะแต่ไม่ต้องปรุงก็กินได้นะครับ
วุ้นเส้นยังอยู่ไหมมีวุ้นเส้นนมถุงนึงของไรเดอร์1กับวุ้นเส้นอยู่ตรงนี้ไหม วุ้นเส้นอยู่
โอ้สีสดมากอ่ะ
ก็ตอนที่เราเลือกร้านกันในห้องประชุมเนี่ยครับทีมงานผมกับผมเนี่ยผมว่านึกว่าเขาแต่งสีหรือเปล่ามันมองแบบจัดจ้านเลยขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่พอมาดูของจริงเฮ้ยไม่แล้วนะ มันจะกรึบกรึบ ดีเลยนะครับสดสะอาดไม่ผสมสารบอแรกซ์ด้วย พี่ปูร้านนี้อร่อยมากนะพี่อร่อยจริงๆพี่ แต่วันนี้พี่ปูคงไม่กินใช่ไหม อ้าว เดี๋ยวเราให้ทีมงานสั่งลูกจิ้มมาลองกินแล้วดูนะว่าวัตถุดิบของเขาอะอย่างที่ผมพูดนะครับร้านนี้วัตถุดิบดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นปลาเองลูกชิ้นกุ้งเองหือกล้วยเองเส้นปลาอีกอะไรเงี้ยแมงกะพรุนอีกหมึกดองอีก
หมึกกรอบ
หมึกกรอบอีกเขาใช้ของดีนะครับแล้วก็ไม่มีสารบอแรกซ์ด้วยเพราะฉะนั้นแล้ววัตถุดิบสดดี นะครับแล้วเขาไม่ได้จ้างผมพูดด้วยอันนี้ผมมาลองด้วยตัวเองผมมายืนยันอีกหนึ่งเสียงแล้วกันนะครับถ้าใครอยากจะกินลูกชิ้นปลาเย็นตาโฟต้มยำเย็นตาโฟดีๆสักหนึ่งร้านนะครับร้านกิมง้วนลูกชิ้นปลาเนี่ยก็ตอบโจทย์นะครับแวะมาได้ไม่งั้นเขาคงไม่ได้มิชลิน4ปีซ้อนตั้งแต่ปี 2021 22 23 และ 24 ได้ถึง2เมนูเลยนะคือเย็นตาโฟต้มยำแล้วก็ต้มยำได้ทั้งคู่เลยนะครับถ้าใครอยากมากินง้วนลูกชิ้นปลานะครับผมแวะมาได้เลยนะฮะจอมทองซอย 16 นะครับแถวแถวดาวคะนองจอมทองซอย 16 นะครับจำไว้เลยนะครับร้านนี้นะเปิดตั้งแต่ 9:30 นจนถึง 4:30 นแวะมาได้เลยนะครับฝากบอกต่อด้วยนะถ้าใครอยากมาได้ทุกวันแต่เขาหยุดทุกวันอาทิตย์วันอาทิตย์อย่ามานะครับผมฝากร้านนี้ด้วยกิมง้วนลูกชิ้นปลาจำชื่อนี้ไว้ดีครับอร่อยมากลองแวะมาทานดูครับและของดีด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์เทปนี้ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับ อร่อยอ่ะเด็ดอ่ะ